ผู้ชมคะและแล้วเราก็มาถึงร้านข้าวแช่ที่เกาะเกร็ดนะคะ ชื่อร้านลุงแดงค่ะ แล้วเดี๋ยวจะให้คุณปิงอธิบายว่าข้าวแช่ประกอบด้วยอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ น่ารักมาก หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ อันนี้นะคะมีปลากวนค่ะ แล้วก็มีหมูหวาน
อืม ค่ะ
หัวไชโป๊หวาน แล้วก็ลูกกะปินะคะ
ค่ะ
แต่มาดูข้าวกันค่ะ
อืม
ข้าวน่ารักมาก ข้าวดอกอัญชันค่ะเก๋ๆ
เอ๊ะทำไมเราต้องเอียงคะเรายกขึ้นให้ท่านผู้ชมดูได้ไหมคะ
เดี๋ยวกันนะยกแล้วน้ำมันจะหกอะค่ะเอียงมาค่ะเอียงมาค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราดูในรูป insert ของรายการนะคะ แล้วเราจะตามไปชิมทุกที่ที่อยู่ในเกาะเกร็ดค่ะ วันนี้วันพฤหัสบดีนะคะที่เรามาที่นี่นะคะ โล่งมากเลยใช่ไหมคะ
มาค่ะไม่มีใครเลยค่ะ
จริงๆเขาต้องมาวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ แต่ว่า
ตั้งใจตั้งใจค่ะ ตั้งใจ เดินสบาย
แต่ว่าความสวยงามของเกาะเกร็ดก็ยังมีอยู่นะคะ ก็จะสวยงามแบบเงียบๆค่ะ ขอบคุณค่ะ